วิดีโอนี้นะคะก็จะเป็นการเล่าคุยเกี่ยวกับเรื่องของการมาฟื้นฟูดวงตาค่ะ ที่ขออนุญาตเรียกพี่สิริมานะคะ
ค่ะได้ค่ะ
พี่สิริมาเป็นผู้ฟื้นฟูจริงนะคะในเรื่องของการทำ
ค่ะ
eye exercise นะคะ
ค่ะ
ฟื้นฟูสายตายาว หรือว่าที่เรียกติดปากสายตายาวจริงๆ
ค่ะ
คือสายตาสูงวัยนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
วันนี้ก็ได้รับ เกียรตินะคะจากพี่สิริมานะคะ มาแบ่งปันเรื่องราวของการฟื้นฟูอะค่ะ
ค่ะ
แล้วพี่รู้จักที่นี่ได้ยังไงอะคะ
ที่รู้จักก็คืออย่างแรกคือ search ก่อนได้ชื่อมาอ่านรายละเอียดเรียบร้อย แต่ก็ยังไม่มั่นใจอันนี้ต้องเรียนไว้ก่อนว่าเราก็ หาตัว reference เพราะเอิญมีรุ่นน้องเขามาฝึกไปก่อนแล้วแล้วเขาก็ confirm ว่าจากเดิมที่เคยใส่แว่นสายตายาว200ก็หลังจากฝึกไปแล้วครบคลาสไป14ครั้งก็ถอดแว่นออกอ่านหนังสือได้เลยก็เลยสนใจก็เลยเข้ามา
ก็อันนั้นคือตั้งแต่ปี
ร่วม
2017 นะคะ
ใช่ค่ะ
จริงๆเรารู้จักกันมาน่าจะ 3 ปีแล้วนะคะแล้วตอนนั้นคือพี่สิริมาคือ
เกือบ3 ปีแล้วค่ะใช่ค่ะ
search หาข้อมูลจาก Google เหรอคะหรือว่า
ในกูเกิลปกติค่ะแล้วก
search เป็นคำว่าอะไรเหรอคะ
็ search ว่าเป็นการบริหารสายตาแบบธรรมชาติค่ะ
อ๋อ มันค่อนข้างใหม่เนาะ จริงๆแล้วเนื้อหามันอาจจะไม่มาก
ค่อนข้างใหม่
เพราะว่ามันในเมืองไทยมันก็ไม่มีทำอย่างนี้ แต่ว่าก็พยายามใช้
ค่ะใช่
keyword ตัวนั้น search เข้าไป
ใช้ keyword ตัวนี้ search แล้วก็มีเริ่มซื้อหนังสือก่อนค่ะซื้อหนังสือมาอ่าน
อ๋อค่ะ หนังสือสายตาดีเหรอคะ
พวกสายตาดีพวกแบบว่าสอนเคาะตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ดูตามคลิปบ้างแต่ว่าก็ยังไม่ค่อยได้เห็นผล
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะ
แล้วได้ซื้อของสายตาดีด้วยวิธีมหัศจรรย์ไหมคะตอนนั้น <chuckles> อ๋อค่ะ
อันนี้ยังไม่ได้ซื้อแต่เผอิญว่าได้มีการแชร์ประสบการณ์กับรุ่นน้องซึ่งเขาก็มีไอเดียเดียวกับเราคือ
อืม
ไม่อยากใส่แว่นตาบวกขึ้นไปเรื่อยๆเมื่ออายุมากขึ้นก็เลยมาแชร์กันเขาก็เลยบอกว่าเขาเจออันนี้พอเราต่างคนต่างเอาข้อมูลมาผสมแล้วเราแชร์กัน
อืม ค่ะแล้วตอนนั้นพี่เริ่มใส่แว่นหรือยังนะคะเมื่อ 3 ปีที่แล้วค่ะ
ตอนนั้นใส่อยู่ 100 100ถึง150 อะค่ะบวก 100 ถึง 150
บวก 100 นะคะ แล้วก็ได้ไปเจอกับรุ่นน้อง
ใช่ค่ะ
ที่ เผอิญมาฟื้นฟูอยู่ก่อนหน้านั้น
ใช่คือไอเดี ยตรงกัน
ค่ะ
พอแชร์ข้อมูลปุ๊บเขาได้เข้ามาคลาสนี้ไปแล้ว
อ๋อ
ก็เลยได้ติดตามมาร่วมตรงนี้มาเหมือนกับเข้ามาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วตอนนั้นก็คือปี 2017 นะคะ นี่เพิ่นเอาประวัติขึ้นมา
2017 ค่ะ
ดึงประวัติขึ้นมา
ค่ะค่ะ
ดูนะคะ เมื่อตอนนั้นนะคะ ก็มีสายตายาว ก็คือสายตาสูงวัยอยู่ที่บวก
ค่ะ
100 นะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
คือ มองเห็นระยะไกลจริงๆมันก็จะเบลอ ต้องใส่แว่นนะคะที่บวก1
ค่ะ ค่ะ
นะคะ แล้วก็ระยะดูใกล้ก็เห็นว่าใส่อยู่ที่บวก 150 ถูกต้องไหมคะอันนี้ถือประมาณ
ใช่ค่ะถูกค่ะ
1 ฟุตนะคะ
ค่ะ
ตอนมาใหม่ๆก็อ่านได้ ประมาณนี้นะคะ
สัก 2 บรรทัด3บรรทัดแบบนั้นค่ะค่ะ
2-3 บรรทัดนะคะ แล้วพอฝึกไปได้ครบคอร์สตอนนั้น14ครั้งเนาะ 14-15 ครั้งก็
14 ครั้ง ค่ะ
ดีขึ้นใช่ไหมคะเดี๋ยวช่วยเล่าประสบการณ์ตอนที่เข้ามาว่าเราทำอะไรกันบ้างคะ
ดีขึ้นค่ะ คือตอนที่เข้ามาถึงเนี่ย ก็ยังงงๆกับขั้นตอนนะคะเพราะว่ามันดูเหมือนเป็นเขาเรียกว่า เป็น step เหมือนแบบสนามเด็กเล่นอะแต่จริงๆแล้วเรารู้ว่าในแต่ละอันที่ให้ทำเนี่ยมันเป็นการฝึกบริหารกล้ามเนื้อสายตา
อืม ค่ะ
หลังจากเราฝึกไปแล้วเนี่ยเราเริ่มรู้สึกได้ว่า วันที่ฝึกอะกล้ามเนื้อมันจะค่อนข้างล้า เหมือนเราพอแต่เราพักแล้วพอวันรุ่งขึ้นเนี่ย
อืม
เราจะเหมือนเห็นมันเคลียร์ขึ้นไปวันละนิดวันละนิด
อืม ค่ะ
ตอนนั้นที่เข้ามาฝึกก็น่าจะสัปดาห์ละ2ครั้งค่ะ
ค่ะ
ก็จะเห็น step ของขยับไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ
ที่ดีขึ้น
ดีขึ้นเนาะ
ใช่
คือนี่คือพี่เขาตั้งใจมากเนาะแต่ที่เห็นอะเหมือนสนามเด็กเล่นคือเรามีเด็กเยอะด้วย
ใช่ค่ะ
<laughs> แล้วตอนนั้นลูกค้าก็จะได้ทำ flow นะคะคือใน1ชั่วโมงเนี่ยนั้นก็เข้ามาค่อนข้างอาจจะ5-6คนนั้นมันก็เลยจะเป็นเหมือนฐานที่เราทำให้
ค่ะค่ะ ค่ะ
บรรยากาศ
มันเหมือนฐานนะคะเพราะว่าพอเป็นฐานปุ๊บเนี่ย
ใช่ค่ะ
เราเลยรู้สึกสนุกกับมันในแง่ของคนที่อายุเยอะแล้วนะคะรู้สึกสนุกกับมันว่าเอ๊ะมันคืออะไรอะไรคือต่อไป
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาจะให้เราทำอะไรมันก็เป็นเรื่องของสนุกค่ะเป็นเรื่องของความสนุกค่ะ
เด็กก็สนุกด้วยนะคะ แล้วรู้สึกโอเคไหมคะที่มีเด็กมานั่งฝึกกับเราด้วยเพราะบางทีก็เด็กก็โต๊ะนี้ผู้ใหญ่
ดีค่ะ เพราะว่ามันก็ทำให้เราต
ปนกันนะคะทำให้เขามีความ
ั้งข้อสงสัยด้วยว่าทำไมเด็กสมัยนี้คือ เยอะมากอะค่ะคือเด็กที่มาฝึกที่เจอในแต่ละรอบที่เข้ามาฝึกนะคะก็คือจะเห็นเด็กเยอะมากก็จะเริ่มถามเคสว่าน้องเขาเป็นอะไรกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เริ่มรู้ว่าสายตาปัจจุบันเนี่ยคือเด็กก็มีปัญหาค่อนข้างเยอะ
ค่ะ อืม เด็กนั้นก็มาในกลุ่มสายตาสั้นตาขี้เกียจนะคะสายตายาวในเด็กก็มีนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะใช่แบบนั้นนะคะ
แล้วคอร์สแรกที่ทำไปฝึกอะไรไปบ้างอะคะแล้วที่
ที
รู้สึก่ว่าที่บอกว่าเห็นผลเรื่อยๆนะคะ
เห็นผลเรื่อยๆเลยนะคะ
แล้วก็อ่านตัวเล็กๆขึ้นมาได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เรื่องของการที่ฝึกให้ตัวทำ palming นะคะเป็นการประกบมือแล้วก็ถูมือร้อนๆแล้วก็เพียงแค่ง่ายๆเลยคือเอามาประคบที่ตาเนี่ย จะ5นาทีหรืออะไรก็ตามเนี่ย พอเราเปิดมาถึงปุ๊บเนี่ยเอาแค่ว่ามองทีวีเนี่ยจะเห็นชัดมากคือ bright ขึ้นมาเลยค่ะ
อืม
คือจะสว่างขึ้นมาเลยแล้วภาพเนี่ย
ค่ะ
คม
ค่ะ
เหมือนเราดูดิจิทัลอะค่ะอันนั้นคือสิ่งที่เราเห็นแต่อันนึงที่เห็นได้ชัดๆเลยเนี่ย คือการใช้การเพ่งตัวอักษรพวกตัวเล็กๆอย่างนี้ค่ะที่คุณหมอยกตัวอย่างขึ้นมา
อืมค่ะ ค่ะ
แรกๆเนี่ย2-3บรรทัดแรก พอเอ้ยทำไมเราเริ่มอ่านได้ชัด
อืม
ถึงอาจจะแบบมีหรี่ตานิดๆหน่อยๆบ้างแต่ว่าเราอ่านได้แล้วเกือบจะทุกบรรทัดเลยใช่ไหมคะแล้วก็อันต่อไปก็คือที่ตัวเองเริ่มเทสกับตัวเองเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้เคยมีแชร์ประสบการณ์กับคุณหมอเหมือนกันว่าเอามือถืออะค่ะเดิมเคยตั้งฟอนต์ตัวแบบโตๆเลยค่ะตัวโตๆแล้วก็พอฝึกไปสักประมาณครั้งที่6หรือครั้งที่7อะค่ะ
อืมใช่ค่ะ
ก็เลยเหมือนลองของนิดนึง
ค่ะ
ก็เลยย่นตัวอักษรเล็กลงค่ะ
<chuckles> ค่ะ
แล้วก็เล็กลงมาเรื่อยๆจนกระทั่ง ในเครื่องมือถือเนี่ยเราตั้งแบบไม่เกินครึ่งแล้วแล้วเราก็ใช้อย่างนั้นมาตลอดเวลา
อืม
จนถึงตอนนี้ค่ะที่ค่ะ
ค่ะ ก็คือพี่ก็แบบ เราต้องกลับมาเป็นวัยสาวของเราให้ได้
ใช่ คือเรื่องของเรื่องเราไม่ชอบใส่แว่นตา
อ่านตัวเล็กๆได้เราก็ ปฏิบัติจริงลองที่มือถือก่อนเลยนะคะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วอาการพวก แสบตาตาล้ามีไหมคะสมัยนั้น
คือ ก่อนที่จะมาฝึกเนี่ยเราตาจะแห้งง่ายเราก็เริ่มใช้น้ำตาเทียมก็เหมือนกับรุ่นน้องที่ได้คุยกัน
อืม ค่ะ ค่ะ
ทำไมขยันใช้น้ำตาเทียมกันอะไรอย่างเงี้ยพอสักพักหนึ่งเนี่ยหลังจากฝึกไปแล้วได้มีการสอนเรื่องของการล้างน้ำอุ่นเช้าเย็น
ค่ะ
ก็ต้องบอกก่อนว่า2ปีที่ผ่านมานี้ไม่ได้ใช้น้ำตาเทียมเลยนะคะไม่ได้ใช้น้ำตาเทียมเลย
โอ้เยี่ยมมาก ค่ะ
คือใช้น้อยลงไปแบบ
ค่ะ
แทบจะไม่ได้ใช้เลยค่ะไม่ต้องไปซื้อแล้วอะค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็คือเราได้ทำขึ้นมาจนเราแบบดีขึ้นได้จริงๆนะคะ
ใช่ค่ะเห็นผลค่ะ
นี่พอ2ปี ผ่านไป คือตอนนั้นพี่ไม่ได้ต่อคอร์สนะคะไม่ได้ว่ากัน
ใช่ค่ะ
แต่ว่า ไปทำอะไรที่บ้านยังไง แล้วมีการได้ทำต่อเนื่องไหมอะคะ
คือต้องบอกว่าก็เป็นเกเรเนาะพอขาดบกพร่องไปก็เลยไม่ได้
ค่ะ
practice ต่อแต่ว่ามันจะมีพฤติกรรมบางอย่างที่เราทำตลอดคือเรื่องของน้ำอุ่น
อ๋อค่ะล้างตาค่ะ
เช้าเย็นอันนี้เป็นวินัยต้องพูดว่า
อย่างน้อยเราก็ได้นิสัยอันนั้นนะคะ
ใช่ค่ะเป็นวินัยค่ะแล้วก็ประเภทพวกอะไรที่ของมันอยู่กับตัวเองอะ
ค่ะ
เช่นเอานิ้วขึ้นมาหมุนก้นหอยรอบตาเคาะตาเคาะขึ้นไปตามที่เราฝึกมาใน
ค่ะ ค่ะ
คือจะบอกว่าขั้นตอนของการฝึกของที่นี่คือมันมีต้อง10-20ขั้นตอนอะแต่เราเลือกมาแค่บางขั้นตอนมันก็ทำให้เราตาสว่างขึ้นในระดับหนึ่งอยู่แล้วนะคะก็เลยใช้สิ่งที่เราอยู่ใกล้ตัวที่ไม่ต้องไปหยิบชาร์จพวกนี้พกออกจากบ้านไปนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
หรือบางทีเราอยู่ข้างนอกอะไรแบบนี้ก็อันนี้คือช่วยได้ที่เราทำอย่างสม่ำเสมอค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าอื่นๆที่หยิบชาร์จมาเนี่ยต้องเจอปัญหาจริงๆถึงจะหยิบชาร์จขึ้นมา
ค่ะแต่อันนี้ต้องขอบอกนะคะจริงๆแล้วสายตาสูงวัยอะค่ะ เราอายุเพิ่มขึ้นทุกปีนะคะ การที่เราไม่ทำอะไรกับมันเนี่ยมันไม่ได้เพราะว่าเลนส์ตามันก็จะแข็งขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ อืม
แรงเพ่งที่จะมองตัวเล็กๆเนี่ยมันไม่มีถ้าพูดถึงคำว่าแรงเพ่งในที่นี้คือความหมายดีนะคะแรงเพ่งสำหรับสายตาสูงวัยคือความสามารถที่จะมองเห็นตัวเล็กๆนะคะเพราะว่าคนที่อายุปกติพอเริ่ม40แล้วนะคะ ก็จะความสามารถของการเพ่งจะลดลงเราไม่สามารถจะอ่านตัวเล็กๆได้ดังนั้นพี่สิริมาเป็นคนหนึ่งที่เราฟื้นฟูเพื่อให้แรงเพ่งมันกลับมานะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
งั้นมันก็มีทิปมากมายที่ได้เรียนรู้ไปแต่อันนี้เผอิญปี 2020 นะคะมีโอกาสได้กลับมา
ถูกต้องค่ะ 20
refresh กันนะคะ
ค่ะ
เล่าที่มาที่ไปว่าตัดสินใจยังไงนะคะ
ที่กลับมา refresh เนี่ยมันมีเหตุก่อนเพราะว่าเนื่องจากว่าก่อนหน้าที่จะเข้ามาในคลาสที่2เนี่ย
ที่ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
ทำงานมาหนักใช้สายตาโดยใช้แว่นสายตายาวเนี่ยประมาณบวก200
อืมค่ะ
นั่งทำงานอยู่6ชั่วโมงติดโดยที่ ไม่พักเลยสายตาเลยพักประมาณอยู่ประมาณ10นาที20นาทีเอง แล้วก็หลังจากวันที่ทำงานเสร็จแล้วเนี่ยมีอาการคือตื่นเช้ามาแล้วตามันเบลอ
อืม
ก็พยายามหาสาเหตุว่าเราเบลอด้วยสาเหตุอะไรนะคะจนกระทั่งมีการก็ด้วยเทคนิคที่การฝึกจากที่นี่การปิดมือซ้ายมือขวา ก็เลยเช็คตาตัวเองก่อนเลยว่า ปิดซ้ายเราเห็นชัดไหมปิดขวาเราเห็นชัดไหมเรายังเห็นชัดอยู่ ก็เลยมั่นใจว่าตาเราน่าจะไม่เป็นอะไร แต่สิ่งแรกก็คือก็เริ่มโทรหาปรึกษาเพราะว่าเรายังเป็นไม่ถึงอาทิตย์
อืมค่ะ ค่ะ
ก็เริ่มปรึกษาโทรมาปรึกษาทางใช่ค่ะ
ว่าเบลอนะคะ
ทางอาจารย์จอยก่อนว่า
ว่านั่งทำอะไรอยู่นานๆใกล้ๆพอเงยหน้ามานี่
ใช่ค่ะ มันไปอีกเรื่องหนึ่งเลยค่ะ
เบลอนานเลยใช่
แล้วก็เห็นไม่คมชัดเหมือนที่เราเคยเป็นมาก่อนที่เราจะทำงาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วหลังจากนั้นพอได้คุยกับคุณหมอ ก็คุณหมอก็แนะนำบอกว่าให้ลองเข้ามา ที่คลินิกดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แล้วเราก็พบจักษุแพทย์ด้วย
ก็มาพบก็คือสิ่งแรกที่ต้องทำคือเราต้องเช็คก่อนว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย ลูกในตาเราเองเนี่ยมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ค่ะ
หลังจากที่ได้พบจักษุแพทย์ ก็เหมือนกับคุณหมอจักษุแพทย์ทั่วไปที่มีมาตรฐานการตรวจนะคะตรวจวัดสายตาทุกสิ่งอย่าง
ค่ะ
ไม่ว่าจะเรื่องของแนวต้อกระจกหรืออะไรต่างๆ ก็คือมีการเช็คหมดแล้ว ก็เรายังเป็นสายตาปกติอยู่
อืมค่ะ
แต่แค่เราไม่สามารถจะโฟกัสมันได้ค่ะ ให้มันชัดเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ
เป็นแบบนั้น ก็เลย ได้ บอกอาจารย์จอยว่าขอลงคลาสที่2ดีกว่าเพราะว่าพอเอิญอันแรกเนี่ยที่เราเข้าคลาสมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราเห็นแล้วว่าเราได้อะไรกลับมา
ค่ะ
ก็เลยมั่นใจว่าในเมื่อคุณหมอจักษุบอกว่าตาเราไม่ได้เป็นอะไร ตามันปกติ
อือฮึ
แต่โฟกัสระยะใกล้เราอาจจะมีปัญหาเพราะว่าเนื่องจาก
อืม
ด้วยต้องบอกนิดนึงนะคะว่าสรีระของคนเราเคยดูคลิปของทางอาจารย์จอยเหมือนกันที่ว่าการนั่งหรือการใช้สรีระร่างกายของเราเนี่ยมีผล
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งวันที่ตัวเองนั่งทำงานคือตัวเองก้ม แล้วพอถ้าตัวเองวันนี้นั่งโฟกัสแบบนี้ตัวเองก็จะเห็นทุกอย่างชัด แต่พอตัวเองเอาเงยขึ้นมาแบบปกติ
อืม
ก็ ไม่ชัดนะคะ
อืม
ยกเว้นปิดซ้ายข้างหนึ่งปิดขวาข้างหนึ่งยังชัดอยู่แต่พอ merge กันแล้วเนี่ยโฟกัสไม่ดี
อืม
แต่โอเคถ้าคุณหมอจักษุ confirm ว่าตาไม่ได้เป็นปัญหา
อืม
ก็เลยต้องมาทำตัว practice
ค่ะมันคือมันสรุปที่แรงเพ่งไม่พอนั่นแหละที่จะบอกว่า
ใช่ค่ะ ค่ะมัน ข้างนี้มันหนักมากค่ะ
ค่ะ
ข้างนี้หนักมาก คือตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็มีโอกาสกลับเข้ามาเดี๋ยวเราก็ลองกันอีกสักตั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ จะเอาสู้อีกตั้งหนึ่งค่ะ
นี่พอมาวัดค่าสายตานะคะจริงๆมีการเปลี่ยนแปลงนะคะสายตา สูงวัยสายตายาวจริงๆมันเพิ่มขึ้น50
ค่ะ
นะแต่ว่าถือว่า น้อยนะ 2-3 ปีเนี่ย <laughs> นะคะแล้วก็ระยะไกลยังเห็นดีอยู่ไม่ต้องใส่ค่าบวกในการที่จะดูแบบ
ค่ะ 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 ดูช่วยค่ะ
ตัว 6ยังได้ 20/20 แบบปิ่มๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็วันนี้เพิ่งเช็คไปทั้งซ้ายขวานะคะส่วนอันนี้เดี๋ยวเรามาสู้กันนิดนึงนะคะแต่ว่า
ขึ้นซ้ายขวาค่ะ
เนาะก็ อ่านลงมาได้แต่ถ้าเปรียบกับอายุของพี่สิริมา คือบางคนนี่เบลอเบลอตั้งแต่95แล้วค่ะของพี่ยังดีอยู่นะคะ
ต้องบอกว่า 50บวก
โอเค
<laughs> ตอนนี้สายตา50บวก
ก็
ค่ะ
วันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะที่ได้แชร์เล่าประสบการณ์การฝึกนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณทาง ค่ะ ขอบคุณด้วยค่ะที่มีศาสตร์ดีๆมาให้เราฝึกโดยที่เราไม่ต้องใช้ แว่นตา
ค่ะ
อย่างน้อยก็ยังต่อยอดไปอีกได้หลายปี
ค่ะใจทุกครั้งที่ได้ยินเรื่องราวนี้เรารู้สึกดีใจแล้วแบบ มันเป็นกำลังใจให้แก่ตัวจอยแล้วก็น้องๆที่เป็นเจ้าหน้าที่ที่ทำอยู่ทุกคนมากๆเพราะว่าพวกเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอได้ยินเรื่องราวว่าตาดีขึ้นเห็นดีขึ้นคือเรามีกำลังใจที่จะทำงานแล้วเราก็รักในงานที่เราทำแล้ว
ค่ะ
มันดีมากที่เราเห็นสิ่งที่แบบอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถพิชิต
ค่ะ
โรคภัยไข้เจ็บหรือว่าการมองเห็นของเราที่มันแย่ลงแต่เรากลับขึ้นมาดีโดยเราไม่มีพันธนาการ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกค่ะ
ที่เป็นแว่นตาคอนแทคเลนส์หรือเลสิกนะคะในกลุ่มบางคนทำเลสิกไม่ได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ทุกอย่างอันนี้มันดีขึ้นเรามันเป็น งานที่เราก็ภูมิใจต้องขอขอบคุณทางพี่ศรีมาที่เข้ามาตรงนี้ด้วยแล้วก็ได้ข่าวว่าน้องชายใช่ไหมน้องชายหรือพี่ชายนะคะ
คือ หามใช่ค่ะ ยินดีเลยค่ะ น้องชายเป็น
ที่ก็
สายตาขี้เกียจ
เคยเข้ามาฟังด้วยใช่ไหมคะ
เขา พี่ชายค่ะพี่ชายเขามาฟังก็อยากมาแต่ก็คิวแน่น
พี่ชาย คิวแน่นตอนนี้
<laughs> ก็คงต้องจองกันหน่อยอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
โอเคขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ